สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์เบยิปซีคลายใจอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในหัวข้อความรักของชาวราศีพฤษภชาวธาตุดินผู้ซึ่งรักใครรักจริงนะคะ มีความมั่นคงในความรัก โอ้โห ความรักของคุณนี่ทำบุญร่วมกันมาเลยทีเดียวนะคะ มีความรักตั้งแต่อดีตชาติจนปัจจุบันเลย นะ เห็นไหมเป็นความรักกัน รักแท้เรียกว่ารักแท้ อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข อยู่ด้วยกันแล้วผลักดันส่งเสริมสนับสนุนกัน และได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ ชาวราศีพฤษภนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วรวยนะทำสิ่งใดทำธุรกิจมีเกณฑ์การเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ช่วงชัชวาลดีมีความสุขนะคะนะดวงคู่ของคุณเนี่ยส่งเสริมผลักดันสนับสนุนกันดีมากนะมีโอกาสพาคู่ของคุณเนี่ยไปท่องเที่ยวไปเหนือล่องใต้ได้ไปต่างถิ่นต่างแดนได้ไปต่างประเทศได้นะคะ ความรักดีมากๆมีความโรแมนติกกันนะคะนะดวงชะตาความรักของคุณนี่ส่งเสริมกันค่ะ มีความเข้าใจกัน มีความเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลค่ะรวยอยู่ด้วยกันแล้วรวย นะในเมื่อดวงชะตาดีดีอย่างนี้แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะเวลาไปวัดไปวาเนี่ยพาคู่ของคุณไปด้วยนะคะ ไปถวายหลอดไฟคู่ ไปถวาย แจกันคู่ ไปถวายเทียนคู่ ไปทำบุญร่วมกันบ่อยๆ เพื่อเสริมความรักนะคะ ให้เหนียวแน่นไปจนชาติหน้าชาติโน้นชาติต่อๆไปเลยนะคะ ท่านผู้ชมขอแสดงความยินดีกับชาวราศีพฤษภด้วยนะคะ และขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ